นะครับ ตอนนี้เรากำลังจะไปที่พักของวันที่2กันนะครับ ที่วิวดอยโฮมสเตย์นะครับวิวดอยโฮมสเตย์อยู่อำเภอแม่แตงนะครับ อยู่อำเภอแม่แตง นะครับ ผมนี่ ระยะทางนะครับ ก็เนี่ยครับ ประมาณ 10 กิโลเมตร ใช้เวลาประมาณ 20 นาที ก็จะมีขึ้นเขา ลงเขาประมาณนี้นะครับ
น้ำ
โอ้บ้านเรือนไทยสวยมาก นี่
บ้านพักกันนะ
บ้านพักน่าจะเป็นบ้านพักนะครับเนี่ย
ใช่บ้านพัก แต่ยังไม่ได้เปิด
ตอนนี้อากาศ 29 องศานะครับ อ๋อก็ยังมีป้ายเนาะป้ายระวังช้างนะครับ ป้ายระวังสัตว์ป่าโอ้ดูวิวข้างล่างนะครับ วิวข้างล่าง โอ้มีช้างด้วยอ๋อ โอ้ แม่ตะมานครับเขาเรียกว่าบ้านแม่ตะมาน นี่ไงนี่ไงอ๋อปางช้างโชคชัย เลี้ยวขวาเอาขึ้นเขานี่ครับบ้านแม่ตะมานนะครับเอาขึ้นปูด
ขับต่อไปอีก 4 กิโลเมตร
นี่ โอ้ชาวกล้วยวันนี้แบบ เขาเรียกอะไรสมรรถนะเหลือๆครับ Fortuner เครื่อง 2004 สมรรถนะเหลือๆอ๋อนี่ครับโรงเรียนแม่ตะมานนะครับโรงเรียนแม่ตะมาน
อย่างนี้ไง
นะครับ นี่ นะครับ เข้ามาก็ตอนนี้ก็เป็นเส้นทางที่กำลังจะไปแคมป์นะครับ ก็จะเหลือเอ้ยก็ไม่ใช่แคมป์พูดผิดที่พักนะครับวิวดอยโฮมสเตย์นะครับ ก็จะ อีกประมาณ 6 กิโลเมตร 14 นาที นะครับ ทางก็ขึ้นเขา ลงเขาคดเคี้ยวเป็นเรื่องปกตินะครับผม นี่นะครับ โค้งขวาตรงนี้นะฮะ ซ้ายว่างครับซ้ายว่างไป ตอนนี้เขาบอกบ้านทุ่งละครนะครับ ทุ่งละคร เดี๋ยวรอดูคืนนี้ โอ้ดูทางขึ้นเด ทางขึ้นเขานะ หลังเหลือโอ้โหดูบรรยากาศเป็นไงโอ้โหท้องไร่ท้องนา เนี่ยทางก็จะประมาณนี้ดูใน Google Map โค้ง เฟี้ยว มันไง โอ้สวยอะ ว้าวดู โหเป็นป่าสักสองข้างทางเลยนะครับนี่ โอ้โหเข้ามาแบบร่มเย็นดูโหดูต้นสักดูต้นนี้ ไม่ใช่ต้นสักนะต้นอะไรก็ไม่รู้ต้นยังใหญ่อ่ะ ทาง ว่าแล้ว6 โลทำไมล่อตั้ง10 กว่านาที
ขับต่อไปอีก
โอ้ดูต้นโอ้
ทางกั้นแล้วว่ะ
เขา โอ้นะครับขึ้นเขานะมองกระจกด้วยนะมีรถป่ะ โอ้นี่ขึ้นเขาหักศอกเลยนะครับ เอามาทด นี่ โอ้ยขึ้นเขาหักศอกไม่ธรรมดา เหลือๆนะครับผม อันนี้ใช้เกียร์ดีธรรมดานะครับ อันนี้ยังดีธรรมดานะ โอ้โห เปิดกระจกรับธรรมชาติเลย โอ้โหทางสุดยอด นี่ไง ชื่อก็บอกอยู่แล้วว่าวิวดอยโฮมสเตย์มันก็ต้องอยู่บนดอยนะครับ ดูทางดิดูทาง หักศอกเลย โอ้ดูหักศอกเลยครับเป็นไง โอ้โหได้ยินเสียงไหมครับแวด โน่นเราขึ้นมาจากโอ้โห สวยมากนะ อึ้งไปเลย โอ้อึ้งไปเลยครับ เป็นไงครับอึ้งนะยังอึ้งเลย ไม่คิดว่าเฮ้ยมันจะสวยอะไรขนาดนี้ ดูครับ มอไซค์ข้างหน้าเราเห็นไหมโอ้โห แซกเห็นเปล่าแซก โอ้โห โอ้โหดูนาขั้นบันไดอย่างที่แม่เก๋บอก เดี๋ยวผมก็เพิ่งเคยเห็นเนี่ยของจริงโอ้โห เป็นจุดชมวิวที่แบบอุ้ยตายแล้ว มาทริปนี้คุ้มค่ามากๆเนี่ยถ้ามีสัญลักษณ์ธงแดงแบบนี้แสดงว่าน่าจะเป็นจุดอันตรายนะครับไหลทาง น่าจะอันตรายนะครับ โอ้โหดูนะครับโอ้โหโอ้โหดู วิวนู้นทุกคน ที่พักนะครับน่ะ นะ โอ้ยดูนะครับดูที่พักบนภูเขา นี่ผมนำเสนอดูเป็นไงที่กางเต็นท์นะครับดูทางลงก่อนโอ้โห โอ้โหไม่รู้จะลงยังไงเลยตอนนี้ โอ้โหดูดิ คือ หูจะไม่รู้จะหูยังไงแล้ว แซงเลยแซง
อีก300 เมตร เลี้ยวขวา เลี้ยว
อ้าวเลี้ยวขวาข้างหน้านี้ อ้าวไปนี่นะนี่ อ้าวผาสามเศร้าไป โอ้โ
งานด้วย
อีก 600 เมตร
ห
จุดหมายของคุณจะอยู่
โอ้ดูของเราอันไหนกี่ร้อยเมตรนะแซค
นี่ไงสีหลังนี่
เฮ้ย
นี่
โอ้โห
ถ้าแม่เราไม่ผิด
ใช่หรือเปล่าครับ
ใช่
สี่หลังนี้แน่ๆนะครับเนี่ยโอ้โหโอ้ย นั่นนะครับสี่หลังข้างบนนะครับนะ โอ้
ไม่ใช่ มันโปรโมทด้วย
ไม่ใช่ครับ โน่นสี่หลังนู้นหรือเปล่าโอ้มีหลายหลัง
อ๋อใช่เอ้ย
โอ้มีเยอะมากไม่ใช่แค่นี้ครับอันนี้คือคูลาโฮสเตย์ไม่ใช่นะครับ
นี่ ดูลาโฮมสเตย์ ของวัน
โน่นจะดูดิ โหอันนี้เป็นย่านเลยนะครับเป็นย่านโฮมสเตย์ที่ผมเห็นอยู่ใน เชียงใหม่ม่อนเวอร์นะครับในเพจเชียงใหม่ม่อนเวอร์ โอ้โหโอ้โหดูดิ ของเราอีก300 เมตร ขึ้นไปอีกเราขึ้นไปอีก ของเราขึ้นไปอีกครับดู ข้างหน้าครับดู นู่น นี่ของเรานี่ของเราสี่หลังนี้ นี่ของเราสี่หลังนี้ครับของผมเอานี่สี่หลังนี้นี่
ดอกกระหล่ำ
อุ้ยน้ำ
ดอกกระหล่ำเนี่ยกำลังสวยเนี่ย
ดูครับดูดอกกระหล่ำ